จุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไร ทำไมถึงมีเกมนี้ แล้วทำไมคุณถึงควรจะเล่นเกมนี้ถ้าเกิดว่าคุณอายุ50 ปีและมีคอมพิวเตอร์ ผมไม่รู้เลยฮะ แล้วกูก็ไม่อยากจะรู้ด้วย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ คือกูกำลังได้หาเกมรีจิโอเนาะ แล้วก็ไปเจอเกมนี้เข้า ซึ่งน่าแปลกใจที่แม่งไม่ได้มีแค่เกมเดียว เพราะว่ามันมี2เกม <laughs> แต่เกิดว่าคุณอายุมากกว่า50 ปีและมีคอมพิวเตอร์ เกมนี้ควรต้องลอง ไม่พูดมากดีกว่าฮะ ไปลองกันเลย ไป คำสาปของต้นไม้ปีศาจที่ชื่อเกมแม่งก็โคตรสุดยอดเลยฮะ โอเค The Curse of the Wise Tree <laughs> ปกไม่อย่างเฮียเลยอะไรวะเนี่ย ว้าว แม่งภาษารัสเซียด้วย โอ้ hell no โอเค เปลี่ยนภาษาก่อนโอ้ ไม่มีภาษาอื่นด้วย ผมต้องใช้ตัวแปลภาษาแล้วไอ้เหี้ย ดำเนินการต่อแล้วก็เล่นใหม่ อ๋อ อันแรกคือเล่นต่อฮะ อันที่สองคือเล่นใหม่ โอ้ยเหี้ยกดเต็มจอไม่ได้ด้วยเหรอ เจ็ดแม่ โอเค เล่นใหม่ก็เล่นใหม่ แล้วมันเต็มจอไงวะเนี่ย เต็มจอไม่ได้ครับ ภาษาแม่ง เฮ้ย ทำไมเป็น ภาษาแล้วไฟมันดับลง เอ๊ะ25 อันนี้คืออะไรอะล่ม umbrella What เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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  มึงหยุดยิง <laughs> มึงหยุดยิงก่อน แม่งยิงไม่หยุด โอเคWAD เพื่อเดินแล้วก็ E เพื่อ interact ใช่ไหม Q เพื่อเปิดปิดไฟ โอเค ป่านี้เป็นป่าปีศาจกูต้องแปลว่ะไอ้เหี้ยกูว่า <laughs> กูมาเดาไม่ได้อะไอ้สัตว์แล้วนึงนะกูต้องใช้ Google แปลภาษานะผมจะอ่านให้ฟังฮะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงภาษารัสเซีย ภาษาที่สองผมเลย เลือกเห็ดเส้นทางแสดงวิธีโชคดี โอ้ hell no โอเคเอาเห็ดใช่ไหม กูสามารถใช้ในการโจมตีได้เหรอโอเคเก็บเห็ดนี่เรามาเก็บเห็ดป่าแล้วเนี่ยว้าว นี่มันโคตรไทยเลยเรามาหาเก็บเห็ดตามป่าเนี่ยตอนเช้าๆมืดใช่ไหมเออเราไม่ นี่ฮะต้องหาเก็บเห็ดไปเรียกว่าอะไรดีต้มกินที่บ้าน เห็ด นี่ แล้วกูมาเก็บเห็ดอะไรในป่าโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรนะโอ้ยโอ้โห มันชื่อว่าอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้หน้ากากโอ้โหมึงมาอย่างนี้เลยเหรอ กูมีพลังกูมีพลังโอ้ย หายไปงั้นเลยเหรอใช่อ่ะ ไม้กางเขนนี่แม่งโคตรทรงพลังเลยว่ะเราต้องเก็บเห็ดฮะแต่ว่าเก็บกี่อันวะเนี่ยกู ไม่รู้เลยอันไหนต้นไม้ปีศาจกูอ่ะ มันบอสหลักเลยนะเว้ยบอสหลักของเรื่องเลยนะมันเอาตัวกับโนกิกกี้มาโผล่มาก่อนนะฮะโอ้ยโอ้กิกกี้ไอ้เหี้ยหน้าทรัว <laughs> เออ พลังของพระพุทธเจ้า เฮ้ยเชี่ย อะไรมึงเห่าด้วยเหรอเฮ้ยมึงอย่าหนีดิมึงอย่าหนีดิโอ้โหพอจะตายแล้วหนีไอ้พอจะถูกต้องแล้วแหละถูกแล้ว อ้าวเฮ้ยเกือบหลงทาง เหี้ยพลังของโพธิสัตว์กูต้องเก็บกี่อันวะเนี่ยอย่าบอกแล้วคือเก็บไปเรื่อยอย่างนี้หรอคือตายก็จะคือถ้าโดนจับก็จะลดเห็ดเป็นหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยข้างหน้านั่นแม่งโคตรดงดิบเลยว่ะเพื่อนข้างหน้าแม่งโคตรรกรุงรังเลยอย่างกับมอยผมว่ามันต้องมีต้นใหญ่กว่าเพื่อนแน่นอนซึ่งมันจะต้องเป็นกระเจียวของไอ้นั่นแน่นอนฮะโอเค เดินตามทางไปเรื่อยๆโอ้ย อู้นี่มันไอ้เฮียมินิบอสมาแล้วโอ้โหมันตัวแดงวะเนี่ยเพื่อน ก็ไม่ได้เก่งไปกว่าตัวอื่นหรอก หน้าตามันแค่น่ากลัวเฉยๆคล้ายๆเน็กบอทเลยให้แม่งคือ เน็กบอทเวอร์ชันแบบอ่อนลงมาเยอะเลยแหละเพราะว่าเน็กบอทแม่งวิ่งเป็นเดอะแฟตเลยสัส นี่อ่อนลงมาเยอะเลย แล้วก็ความน่ากลัวก็ถือว่าลดลงมาด้วยจากอะไรวะเนี่ยกูไม่ต้องการแบบนี้ไม่ใช่หรอ กูจะมาหาต้นไม้ปีศาจต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ปีศาจต้นไม้ยักษ์ข้างหน้านะเอ้ยบ้าน หมู่บ้าน อ๋อกูจะมาต้มเห็ดกินใช่ไหม อ้าวอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า ต้องใช้10 20 อันในการเข้าหมู่บ้านอย่างนี้หรอแล้วปัญหาจากตรงไหนวะเนี่ยคืออย่าบอกนะว่าคือที่กูเดินมานี่คือมัน fix 20 อันเลยอ่ะถ้ากูพลาดอะไรคือก็คือไม่ได้ใช่ไหม อย่าเลยอย่า fix เลยนะขอร้องโอเค อีกอันหนึ่งฮะ วิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งไม่ได้โอ้โหไม่เฟี้ยวเลย มีพลังขนาดนี้ แบ่งมาวิ่งหน่อยก็ดีโอ้นี่ไง yeah we got it โอเคฮะได้เวลาเข้าหมู่บ้านแล้วไปต้มเห็ดกินใช่ไหมต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ปีศาจ ออกตามแรกคน กฎการกินเห็ดตอนเที่ยงคืนข้อ1ให้หาต้นไม้ เฮ้ยอะไรอ่ะข้อ2ให้เก็บดอกไม้ตรงหน้าหมู่บ้าน ไอ้เหี้ยแล้วมันจะทำให้คุณวิ่งเร็วเฮ้ยข้อ3วิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีโอ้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 ไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้ กูไปไหน กูไปไหน บีไฮก็เฮียแล้วมึงนี่แหละไอ้สัตว์บีไฮกูเนี่ยตายโอ้ยมึงจะตายไหมเนี่ย ไม่มันไม่ตายอ่ะข้อ5คุณไม่สามารถฆ่าปีศาจได้คุณต้องหนีอย่างเดียวเท่านั้นไอ้เฮียกูหนีไปไหนเนี่ย บอกกูหน่อย โอเคทางนี้สินะ Run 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 ข้อ 6 เมื่อเราออกมาได้ปีศาจจะตายไปเอง ว้าว กฎบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> กฎกูนึกว่าวิธีการเล่น ดีฮะเอ็ดไหมเฮ้ย ข้อ 7 เมื่อเจอตาสีแดงในป่า ให้เดินหนีออกมา <laughs> อย่า อุ้ย มันคืออะไร โอ้ my god ข้อ 8 ถ้าเจอ monster ในป่า ให้ใช้กางเขนในการฆ่ามัน อย่าให้มันถึงตัวคุณ ข้อ 9 เก็บเห็ดตามป่าตามเหมือนเดิม โอ้ว้าว ทำเป็นกฎที่ Amazing ซะเหลือเกินครับเป็นหนึ่งกูเจอเห็ดตรงนี้ด้วย โอ้ยหัวใจจะวายไอ้เหี้ยเอ้ยข้อ 10 ให้เดินตามทางไปเรื่อยๆ <laughs> มึงมาอีกแล้วเหรอ รอบที่ 3ได้สัตว์รถก็มาด้วยไอ้สัตว์เอ้ยรถจากไหนเนี่ยโอเค ให้เดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอจุดหมายเอง นี่กูยังไม่เจอ witch tree curse tree witch man เลยไอ้เหี้ยกูดูชื่อมันแล้วช่างมันเถอะ กูว่าไปเจอสุดท้ายก็มีทางตัน แล้วก็บอกว่าต้องเก็บเห็ดมาเท่านี้ถึงจะเข้าไปได้แน่นอนอ่ะ ซึ่งน่าจะเป็น 40ไม่ก็ 30แล้วมั้งเนี่ย ต้องดูตามทาง ต้องดูตามความยาวอ่ะเนาะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย กูไม่ได้ตั้งตัวเมื่อกี้นี้ ไอสัตว์เอ้ย ขวัญหนีดีฟอร์เลยกูนึกว่าอะไร แม่ง โอ้ยมันมาสองตัวพร้อมกัน เชี่ยขนลุกจริงอ่ะบางที มันมาแบบไม่ตั้งตัวนะ แล้วกูก็แบบ what the hell อะไรอะ ฮะ โอเค 30 อันในการเข้า อันนี้คืออะไร ผู้สร้างเกมเหรอ โอเค โอ้โห เข้าไปในถ้ำ โอเค เฮ้ย โอ้ my god <laughs> กูกำลังจะใส่เพลงนี้เข้าไปเลยกูคิดเลยไอ้เต็ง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 แต่แดง โอ้ อะไรอ่ะ มึงตายไปแล้วเพลงหยุดได้แล้วไอ้เหี้ย เข้ามาทำอะไรถ้ำวะเนี่ย มึงเก็บเห็ดไม่ใช่เหรอเพื่อนออกไปได้แล้วไป อยู่ต่อเลย มันน่าวังเวงใช่เหลือเกิน เฮ้ยแมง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  ไก่ไม่แดงปุ่งเดี๋ยวก็ตุงตุงตายเฮ้ยอะแมงแมง <laughs> ยี่มาไม่หยุดแมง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  แมงแมงแมงปุ่งกระตุงตุงตุงเฮ้ยมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนเฮ้ยอโมกุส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 ก็ตายไปเฮียเมื่อกี้มันเห็นทางออกโอ้โหยมันอยู่กันเป็นฝูงนั่นจะเป็นทางออกข้างหน้าฟ้าฟ้า ว้าว ว้าว ว้าวไอ้เหี้ยอโมกุสเต็มไปหมดเลย โอ้โหยมาเป็นคณะพระเจ้าช่วยถ้ากูฆ่ามันทุกตัวเดี๋ยวกูไม่ได้ออกง่ายๆแน่นอนนะคลิปเนี้ย โอ้ นั่นทางออกป่า ใครก็ได้ช่วยกูด้วยโอ้ยอโมอุดอีกแล้วอโมกุดอีกแล้วโอเค ไอ้คนนี้ออกมาไม่ได้ ก็ไอ้ noob คน noob เลยเฉย มาก็ไม่ได้โอ้โห เดี๋ยวนะกูยังไม่เจอ Witch Tree Demon เลยนะไอสัตว์ มึงมาอีกแล้วเหรอ มึงไม่ได้ลูกพี่มาแล้วไอสัตว์กูไม่อยากเจอกิกกี้ว่ะ อยากเจอบอสใหญ่แล้วอะ เกมนี้มันหนักกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยคุณดูว่าจะเป็นเกมไม่สั้น2เกมแล้วก็ไอ้นี่ เอ็ดแม่อาโมกุช เก็บมา มึงมาอีกแล้วเหรอมึงขยันจังเว้ยเขาจ้างมากี่บาทเนี่ยไอสัตว์ ฮะ แม่งมาถี่เองเลย กูถึงกฎข้อที่เท่าไหร่แล้ววะไอ้เหี้ยแต่ว่าจก่อนได้ไกลกูยังไม่เจออะไรใหม่เลย กดแม่งไปต่อไม่ได้เฮ้ยทำไมเห็ดอันนี้มันใหญ่ยังเลยวะ กฎข้อที่11ถ้าเจอเห็ดใหญ่ๆที่มีรอยกัดอยู่ให้ระวังข้างหน้าไว้โอ้ย กฎข้อที่12ห้าม กูมาเริ่มใหม่เลยเหรอ ห้ามกดรับเห็ดไอ้นั่นเพราะมันคือเห็ดปีศาจเห็ดมรณะมันจะส่งคุณกลับมายังจุดเริ่มควยอะไรเนี่ยโอ้วิกินแล้ว หลอกกู ไปต่อไม่รอแล้วครับไม่สนใจ แม่ไม่มีป้ายเตือนเลยบอกว่าเห็ดนี่อันตรายอย่ากินอะไรมันเนี่ย โอเคไปต่อฮะนี่กูมาไหนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยเกมมือ <laughs> ไม่มีจุดหมายปลายทาง อันนี้ป่า กูเจอ Witch Tree Demon ตรงนี้แหละกูเชื่อเลย มันต้องยกลากไปออกมาแล้วก็มาไล่กูแน่นอนครับหำวิ่งตัวเอ้ยจุ้ย หำห้อยตรงเตงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ว้าว เหี้ยฟรีเห็ด อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โหยมึงมากันสองตัวพร้อมกัน อะไรครับอะไรอะไร เฮ้ยไอเชี่ยมีสองตัวแล้ว เป็นวัด เดี๋ยวมันมาขโมยเห็ดผมมันมาขโมยเห็ดกู โอ้โห เห็ดสุดรักสุดหวงของกูไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่หัวดอ มึงจะไปไหนมึงจะมาเอาเห็ดกูใช่ไหมมึงจะมาเอาเห็ดกูใช่ไหมเห็ดสุดรักสุดหวงของกูมึงจะมาเอาเห็ดกูใช่ไหม อย่ามาเอาเห็ดกูโอ้ยมันเล่นเห็ดกูไปแล้วมึงเอามึงไอ้เหี้ยโอบามาโอบามามึงโอ้ยไอ้โจ๊กเกอร์ไอ้หน้าเจือนไอ้โอบามาไอ้หน้าไอ้โจ๊กเกอร์ไอ้หน้าเจือนมึงมาโอ้โหไอ้หน้าผีไอ้เด็กเปรตไอ้เด็กเปรตมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงจะไปไหนโอบามาโอบามาโอ้โหไอ้เชี่ยไปแล้วว่ะ กูเฝ้าได้หมดเว้ย what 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 จ้าจ้าโอ้โห โอ้ยังเหลืออยู่ สองหน่อว้า ไอ้ยัง Witch Tree Demon นี่หรอ ว้ายบอสใหญ่มันมาโอ้ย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 เชี่ยสายฟ้าโอ้กูตายกูตาย เดี๋ยวกูตายแล้วเพื่อนเพลงมันดับไปแล้วโหเริ่มใหม่เลยเหรอเริ่มใหม่ มา Witch Tree Demon ฮ่าฮ่า มันยิงต้นไม้ใส่กูไอ้เหี้ยมันถือกระ <laughs> มึงปล่อยอะไรมาใส่กูเพื่อนโอ้เจ็บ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยายา โอ้ โอ้ เลือดอย่างเยอะ เลือดอย่างเยอะจุกจุกจุกแล้วคือไม่มีเลือดบอกกูด้วยนะว่ากูเลือดเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูต้องเดาเฮ้ยสายฟ้าไอ้เหี้ยมึงคือเทพเจ้าทอเหรอไอ้สัตว์เอ้ยเออจะตายจะตายจะตายมันดูข้างหลังไม่ได้อะมันดูข้างหลังไม่ได้ มันดูข้างหลังไม่ได้ กูต้อง โอ้โอ้กูตายกูตาย โอ้ยายพอแล้วพอแล้วกูจะตายกูหน้าแดงแล้วเพื่อนกูเขินมึงแล้วเนี่ยมึงหยุดเถอะ กูเขินมึงแล้วโอ้ โห ดู phase 2ไอ้เหี้ย phase 2กู phase 2นะ phase 2กูก็วิ่งวนดิกูวิ่งวนกูก็วิ่งวนโดดโดดไอ้เหี้ยเอ้ยกู เล่นเป็นโอเวอร์วัตเลยเนี่ยโดดโดดโดดยิงโดดยิงโดดจอยจอยจอย ตายมึงตายมึงตายมึงตายเออว้าวเห็ดทองคำ นะอย่างนั้นมันจบก็สนุกปะ แต่กูไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยพอดีกว่าเฮ้ยไอเด็กเปรตนี่สองฮะ ไอ นี่ใช่ไหม Finder Demon อะไรคือ Finder Bug Finder What the hell Oh hell no ไป bug หาแมลงมาให้ฉันไป อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มาไล่กูแล้วกูเป็นใครอ่ะ ไม่ใช่ว่าฉันบอกแกไปเหรอว่าไปหาแมลงมาให้ฉันก็แค่หามันใช่ไหมหรือว่ายังไงหาปรสิตมาแล้วก็มันกลับมาให้ฉัน เข้าใจใช่ไหม โอเค เยี่ยมมาก เชี่ย Witch Tree Demon อ๋อกูตีได้อ๋อไม่ใช่ตีหรือจับ โอเคไปจับ bug มา bug ที่หมายความว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ bug มันไม่น่าเล่นเหมือนเกมก่อนเลยโอ้ เกมแม่งก็จักเลย ผมได้ยินเสียงมันฮะมุงมันอยู่ไหน นี่ไงโอ้โหเฮียอะไรนี่ไอสัตว์กูเก็บมาเก็บเออโอเคเก็บไปเรื่อยๆหรือว่ากลับก่อนกลับยังไงว่าทางไหนคือทางกลับแบบมี map ไหม มี <laughs> map ให้กูไหมเนี่ย ไอเชี่ย เฮ้ย จิงหรีดมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนไอ้เหี้ย ได้อะไรมาเมื่อเนี่ยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งกลับมานี่กลับมานี่เออ นั่นเสียง อยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้โหตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดิมตัวเดิมเลย ไม่คือกูจะกลับไปหามึงยังไงวะ กูเจอเป็นกี่ร้อยตัวแล้วเนี่ยไอสัตว์กลับมาวนมากลับมาที่เดิมแล้ว ไอ้ต้นไม้เชี่ยนั่นมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย fuck you เชี่ยอะไรอ่ะ มึงกลับมาหากูก่อนไอ้เหี้ยต้นไม้ปีศาจ กูกลับมาเจอต้นไม้ใหญ่เฮ้ยเฮ้ย อ้าว กูอยู่ตรงนี้เว้ยมึงจับมาภาคพอแล้วกลับมา โอ้กว่าจะบอกกูอ่ะ นายได้มาแล้วเย่ นั่นหมายความว่านายเนี่ยจบ demo แล้ว เฮ้ย demo หรือ demon เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าไง ใช่เราหลอกนายฮ่าฮ่าฮ่าตายซะ ขอบคุณที่เล่นตัว demo ตอนนี้ก็ไป โอ้เกมไม่อย่างกากเลยสัตว์ ไว้เลยเนี่ย บางทีอาจจะเป็นแมลง มึงเรียกนี่ว่าแมลงไอ้เหี้ย ไม่ใช่แมลง แล้วมันคือเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ แอค กูไม่เจอแม่งด้วยซ้ำ ดาบ baby baby บ้านป้ามึงอะไอ้สัตว์ มนุษย์ ไหนมนุษย์ คีริชาร์ด มึงคือเหี้ยอะไรให้กูเข้าไปไหน บ้าน เปิดประตูไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ย วาย ก็โอเคสำหรับวันนี้กับ 2 เกม The Curse of the Wise Tree ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ โอ้โห เรียกว่าเป็นเกมที่กระโปงทั้ง2เกมเลยเนาะ <laughs> ก็ถือว่าเล่นคำขันแก้เบื่อไว้ด้วยกันสำหรับช่วงนี้ เกมแรกนี่ยังพอใช้ได้อยู่หมายถึงว่าพอใช้ได้นะแต่ว่าใช้ไม่ได้ดิฮะ ส่วนเกม2นี่คือ ไปหาเล่นเลยที่เกมไม่อย่างกากเลยสัส <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็เล่นได้ในคลิปเลยฮะบ๊ายบายเจอกัน
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.